ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้มาแจกสูตรอร่อยนะครับสำหรับพริกแกงราดหน้าหมูหมักนะครับผมนี่ครับสีสันหน้าตาน่าทานและอร่อยมากๆนะครับนี่คือขั้นตอนสุดท้ายที่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีทุกขั้นตอนเลยนะครับเพื่อนคอยติดตามชมด้วยนะครับผมอย่ากระพริบตาเลยนะครับผมทำการค้าขายก็ค้าขายดีนะครับแล้วก็ทำทานในครอบครัวยิ่งอร่อยเลยนะครับผมสำหรับเมนูนี้นะครับ บางท่านอาจจะเคยทานแล้วนะครับ วัตถุดิบก็จะมีคะน้านะครับผมจะใช้คะน้าต้นใหญ่นะครับผมก็ เมื่อมาถึงบ้านนะครับก็แช่น้ำไว้ครับแช่นานๆนะครับเพื่อ ล้างสารพิษสิ่งตกค้างอยู่นะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็หมูนะครับเป็นหมูชิ้นนะครับผม ล้างให้สะอาดขยำด้วยเกลือล้างน้ำเปล่านะครับแล้วก็มีเส้นก๋วยเตี๋ยวผมก็จะใช้เส้นใหญ่นะครับแล้วก็มีพริกแกงมีน้ำพริกเผามีไข่ไก่รากผักชี ซุปก้อนคนอนะครับผมพริกไทยเม็ดน้ำตาลกรวด หอมแดงนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีเต้าเจี้ยวนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็ซีอิ๊วดำหวานซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวนะครับนี่ครับ ส่วนคะน้านี่นะครับปอกเปลือกด้วยนะครับปอกเอาส่วนที่แก่ออกนะครับแล้วก็แยกเป็นใบกับก้านออกต่างหากนะครับ นะครับ แล้วก็ทำน้ำซุปขึ้นมานะครับ ใส่น้ำพอประมาณนะครับสักครึ่งหม้อนะครับผมแล้วก็มี น้ำตาลกรวดรากผักชีพริกไทยเม็ดกระเทียมถ้ามีใบเตยก็ใส่ใบเตยไปด้วยนะครับแล้วก็มี ผงก้อนคนอนะครับซุปก้อนคนอนะครับเพื่อนๆครับ ตั้งด้วยไฟลุมๆนะครับให้น้ำเดือดนะครับผม แล้วก็ส่วนของใบแล้วก็ก้านก็แยกออกเป็นแบบนี้นะครับส่วนไข่ก็เอามาหมักในหมูขยำหมักไปเรื่อยๆนะครับประมาณสักทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือว่าค้างคืนยิ่งดีเลยนะครับแล้วก็มีแป้งข้าวโพดนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น หอมแดงกระเทียมเต้าเจี้ยวนะครับแล้วก็มีส่วนของพริกแกงนะครับเอาลงไปปั่นในโถนะครับผมถ้ามันหนืดไปก็ใส่น้ำลงไปนิดนะครับแล้วก็มีน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะครับใส่ปั่นรวมกันเลยนะครับและขั้นตอนนี้ก็เป็นการ ทอดเส้นนะครับเป็นการทอดเส้นให้กรอบนะครับใส่น้ำมันลงไปพอน้ำมันร้อนนะครับใส่เส้นลงไปนะครับ นี่เป็นการทอดเส้นให้กรอบนะครับเพื่อนๆครับ นี่คืออีกหนึ่งวิธีที่ทำให้เส้นกรอบอร่อยนะครับ นะครับ ใส่ซีอิ๊วดำไปหน่อยนะครับซีอิ๊วดำหวานนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับแล้วก็กลับนะครับพออีกด้านหนึ่งเหลืองแล้วก็กลับอีกด้านหนึ่งนะครับเหมือนกับเราทอดไข่นะครับผมเหมือนไข่เจียวลักษณะนั้นนะครับ เราจะปล่อยทิ้งไว้ให้กรอบนะครับแล้วก็ใส่ไข่ลงไปครับสักหนึ่งฟองนะครับ นี่ครับ ค่อยๆเอาปลายตะหลิวนะครับผม ค่อยๆให้ไข่แดงเขาแตกนะครับแล้วก็เดี๋ยวสักครู่เราจะกลับอีกด้านหนึ่งนะครับรออีกด้านหนึ่งเหลืองกรอบก่อนนะครับ สูตรนี้อร่อยนะครับเพื่อนๆลองไปทำทานนะครับถ้ามีเวลานะครับ นะครับนี่ครับเหลืองกรอบเลยนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวพอได้ที่นะครับเราก็เอาใส่ตะแกรงไว้นะครับให้เขาสะเด็ดน้ำมันนะครับแล้วค่อยไปแบ่งใส่จานนะครับเพื่อนๆครับ เวลาเราทานนะครับมันจะมีความรู้สึกว่าเหมือนเราทานขนมเข่งชุบแป้งทอดนะครับผมประมาณนี้นะครับหรือว่าชุบไข่ทอดนะครับ นี่ครับแบ่งใส่จานเลยครับตัดแบ่งใส่จานนะครับเป็นคำๆนะครับเพื่อนๆครับ รับรองอร่อยเด็ดเลยนะครับเรามาทำน้ำซุปกันเลยนะครับน้ำราดหน้านะครับใส่น้ำซุปลงไปในกระทะนะครับไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับเอากระทะที่เรา ทอดเส้นเมื่อสักครู่แหละครับผมแล้วก็เติมน้ำซุปลงไปแล้วก็ใส่ส่วนของก้านคะน้าลงไปนะครับ แล้วก็ใส่หมูหมักลงไปนะครับ รอให้น้ำเขาเดือดนะครับผมแล้วก็ใส่พริกที่เราปั่นเมื่อสักครู่นะครับพริกที่เราปั่นก็จะมีน้ำตาลปี๊บ หอมแดงกระเทียมนะครับเต้าเจี้ยวนะครับผมแล้วก็น้ำพริกเผาด้วยนะครับ นะครับ กะปริมาณนั้นนะครับ เวลาเราทำการปั่นนะครับผม นี่ครับสีสันจะออกมาแล้วนะครับสีของพริกแกงนะครับชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่ลงไปเพิ่มได้นะครับผม แล้วก็ตามด้วย ผักนะครับผมใส่ก้านลงไปเลยนะครับใส่ใบลงไปนะครับใส่ใบลงไปนะครับ เมื่อสักครู่เราจะมีการเติมซอสหอยนางรมนะครับแล้วก็ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวอีกหน่อยหนึ่งนะครับผม ช่วงนี้ชิมรสชาติตามที่เราชอบนะครับผม รับรองเพื่อนๆจะติดใจเลยครับกับสูตรนี้นะครับ ใครที่เคยไปเที่ยวนะครับนครปฐมจะ เคยทานนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ หน้าองค์พระปฐมนะครับผม พอผักเริ่มนิ่มแล้วนะครับก็ใส่ แป้งข้าวโพดลงไปเลยครับแป้งข้าวโพดก็ผสมน้ำด้วยนะครับแล้วคนๆนะครับแล้วก็ใส่ลงไปนะครับช่วงที่ใส่แป้งลงไปก็ ให้เอาตะหลิวคนด้วยนะครับไม่งั้นจะเกาะตัวกันเป็นก้อนนะครับ นี่ครับเข้มข้นแล้วนะครับผม ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับค่อยๆเติมลงไปค่อยๆเติมลงไปนะครับความข้นตามที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วก็ตักราดบนเส้นเลยนะครับเส้นที่เราทอดเมื่อสักครู่นะครับผม นี่ครับ น่าทานนะครับทานร้อนๆอร่อยเลยนะครับเพื่อนๆครับ ผสมด้วย เดี๋ยวเราจะปรุงด้วยน้ำตาลทรายนะครับแล้วก็พริกน้ำส้มแล้วก็พริกป่นเพิ่มความเผ็ดนะครับ นี่ครับได้แล้วครับ2จานนะครับมื้อนี้นะครับอร่อยอิ่มอร่อยแน่ๆเลยครับเพื่อนๆครับสีของน้ำราดหน้านี่เรียกว่าเข้มข้นน่าทานมากเลยนะครับ ลองไปทำทานนะครับอาจจะเสียเวลาหน่อยนะครับสำหรับเวลาเรา ทอดเส้นนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับเพิ่มเติมมาก็คือพริกแกงและน้ำพริกเผาเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆครับสูตรเด็ดสูตรอร่อยแนะนำวันนี้นะครับสำหรับ Atom Channel 53 นะครับผม นี่ครับทานเป็นคำๆครับหมูก็นุ่มด้วยนะครับหมูยิ่งหมักค้างคืนยิ่งนุ่มเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ นี่ครับมาทานด้วยกันนะครับอร่อยเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆครับรับรองทำทานแล้วจะติดใจนะครับกับสูตรนี้นะครับ นี่ครับหน้าตานะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจ Atom Channel ด้วยนะครับผม #กินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับมาทานด้วยกันนะครับสวัสดีครับ